ไป พักผ่อนกันได้ นั่น นมได้เสริมป่ะ ของจริงเหรอครับ จะรังเกียจไหมถ้าขอจับนมหน่อยได้ไหมวะ วันนี้งานการกุศลใช่ไหมวันนี้ไม่ได้ตังค์กันนะ เดี๋ยวไปเอากับพี่ อยากได้ตังค์ไปเอากับพี่อยากได้รถไปเอากับพี่อยากได้ลูกก็ไปเอากับพี่ นะไปรอข้างในนะไป เฮ้ย บรรยากาศหน้าบ้านแตกแสลกขาด เอ๊ะเปิดกระโปรงให้พี่ดูหน่อยได้ไหม โอ้โห ได้ครับได้ครับได้ครับเขาจับมือเลยครับได้ครับได้ครับเฮ้ยครับครับครับได้ครับจับหำก็ได้ครับครับ โอ้ เมียมาด้วยครับถ้าเมียไม่มาด้วยผมให้จับยันไข่เลยครับ ครับสวัสดีครับ สภาพพี่น่าจะอยู่เฝ้าลูกเฝ้าหลานเนี่ย ครับสวัสดีครับโอ้โหแฟนคลับกูรุ่นนี้ทั้งนั้นเลย นี่จะทันเกษียณหรือไม่รู้เลยเนี่ย กูว่าเกษียณเสร็จปั๊บก็ตรวจน้ำไปหาแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ได้ซื้อโต๊ะไหมเนี่ยหรือไม่ได้ซื้อ ซื้อบัตรใช่ไหม300ฮะ ครับ ครับครับขอบคุณครับมาใครครับคุณพี่ มากับน้องสาวเหรอครับครับชอบดูไหมครับผมเนี่ย ไปนั่งดูครับครับ ครับ ครับแล้วน้องสาวเหรอครับนั่งอยู่นู่นนะครับพี่ทานเหล้าทานเบียร์ยังเนี่ยโอ้อย่าทานเลยครับใช่ขับรถเอง นั่งก็ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครก็ดูหรอกมีแต่เธอแหละดูอ่ะ ครับครับโอ้ยโอ้ย เวทีก็สูงสูงไอ้เหี้ยเอ้ย ครับโอ้ขอบคุณมากครับโอ้เดี๋ยวพี่ครับเดี๋ยวถือว่าทำบุญไปเลยนะเดี๋ยวน้องเอามานี่เอามานี่ นี่ถือว่าทำบุญเลยวางนี่วางนี่เลยวางนี่เลย ครับครับครับได้ครับได้ครับอ้าวนี่ ก็ กฐินของคุณยิ่งยงนะครับก็ไปทอดที่บ้านโคตรพ่อโคตรแม่ของเขานะครับ ครับครับ ก็ นักร้องก็มาหลายคนนะครับ ครับตอนนี้คุณบัวผันก็มาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเปลี่ยนผ้าอนามัยอยู่แป๊บเดียว เดี๋ยวมาได้เจอกันแน่คุณบัวผันคุณเด่นชัยวงศ์สามารถก็มาใครมาอีกเยอะแยะเลยอ้าวใครที่อยากจะมาบริจาคร่วมกับทำบุญร่วมกับคุณยิ่งยงนะครับเรียนเชิญเลยฝั่งนี้เลยครับเชิญเลยครับเมื่อกี้เขาโทษนะครับโทษคุณพี่ครับเดี๋ยวก่อนครับพี่ครับโทษครับเมื่อกี้เขาให้มา1,000แล้วครับ อันนี้2,000เลยครับ ผมว่า200ครับ มีใครอีกไหมครับครับเอาเชิญอ๋อไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ได้ครับได้ครับได้ครับ พี่ถ่ายฝั่งพี่ถ่ายฝั่งพี่จะเห็นพี่เหรอนะไม่พี่หันกล้องมาฝั่งนี้ ไม่ใช่พี่หันกลับกล้องดิ โอ้ย มีโทรศัพท์ใช้ก็เสือกใช้ไม่เป็นอีกเวรกรรมแท้ๆกูว่าแล้วแต่ไม่มีใส่แว่นตาเนี่ย เนี่ยนะมองนี่มองเนี่ย เนี่ยจะหันไปทางนู้นไม่เห็นตัวเองโอ้ย จบปริญญาตรีป่ะเนี่ย จบปริญญาโทด้วย ว้าย มีใครอีกไหมครับ นี่ได้มา1,200แล้ว มีอีกไหมเงียบกิ๊บ คุณพี่ครับ100ขอให้สวยๆนะสวยเหมือนยาย่า สวยเหมือนยาย่าเลย แต่สภาพนี้เอาเจเนเขียวไปก่อนเนอะ ครับ เฮ้ยเดี๋ยว28 พฤศจิกายนนะอย่าลืมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ บริการหน้าหักครับ พี่แอดพี่เทลลี่พี่เล็กเล่นหมดเลยเอาครับเชิญเลยครับคุณพี่ครับโอ้ย นะไม่ใช่ครับคุณน้องคุณน้องคุณน้อง หน้าตาก็ดีด้วยแล้วก็โอ้โหใจบุญสุนทานด้วย 1,000 บาทขอให้กลับไปหาเธอพันล้านนะน้อง มาใครเนี่ย
มากับพี่ค่ะ
พี่ผู้ชายผู้หญิงครับ
<laughs> ผู้ชายค่ะ
พี่ผู้ชาย บอกว่าแฟนผัวก็ได้ไม่โกรธหรอก ใช่หรือเปล่า พี่จริงๆนะ ก็ตอนแรกก็เป็นพี่แหละ โธ่มาโกหกกันเลยขอให้พูดความจริงเถอะนะ พี่จริงนะโอเคครับครับสวัสดีครับคุณพี่ครับหยอกล้อเล่นนะครับ มีโอกาสอย่า ครับผมครับผมครับมาที่ 2,000 กว่าแล้วนะฮะ คุณหัวแดงครับเอาเสื้อมาดิ เสื้อที่ผมใส่อยู่นี้นะครับบริการหน้าหักฉายวันที่ 28 พี่แอดพี่เทลลี่คุณยิ่งยงคุณบัวผันก็เล่นนะครับเล่นหลายคนเลยนะครับอันนี้เป็นไซส์ S ใช่ไหมดูสิ มึงไม่ขี้ออกมาล่ะ หน้าตามึงก็ไม่น่าฉลาดด้วยเอา ดูดเข้าไปกัญชานะไอ้เหี้ย ยืนยิ้มกับหมาหลังเวทีอย่างเงี้ย อันนี้อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ มา เอาถ่ายเพิ่งถ่ายละครเสร็จนะเรื่องอะไรโปรโมทได้เลย
นาง12ครับ
นาง12ของช่อง 7ใช่ไหมโอเคนี่ฉายไปกี่ตอนแล้วเนี่ย
20 กว่าตอนแล้วครับ
20 กว่าตอนแล้วฉายไปถ่ายไปฉายไป
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคขอเฮงๆเลยๆนะ
วันหลังก็เรียกผมไปเล่นหนังด้วยดิ
เหมือนมันมาหยอด1,000แล้วสมัครกับกูว่า อ้าว ที่เห็นอยู่นี้นะครับเดี๋ยวช่วยกันทำบุญอันนี้เป็นไซส์อะไรนะ เป็นไซส์ M นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าเป็นผ้าอย่างดีเป็นผ้าเม็ดข้าวโพดที่ทีมลิเวอร์พูลและก็ทีมแมนยูใส่อยู่นะครับ ผมไม่ได้พูดเล่นผมพูดจริงเสื้อผมใส่เนี่ยเป็นเสื้อที่มี ราคามากๆนะครับเป็นผ้าเดียวกันกับแมนยูกับลิเวอร์พูลใส่ไปดูไป search ดูได้เลยเป็นผ้าเม็ดข้าวโพดอย่างดีนะครับ เริ่มต้นที่299เราจะทำบุญนะครับนับ1นับ2นับ3ผมซื้อเองเลย หยอกหยอก299คุณพี่ ว่าไงครับตอนนี้ เห็นยกมือเอาไหมครับ อะไรนะครับ299ต่อเหลือ200นี่ เท่าไหร่ครับ299ให้300มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมครับ มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมครับรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้เขาให้300เลยให้เพิ่มมาบาทเดียวชิบหาย500ตอนนั้น500แล้วนะครับ ตอนนั้น500 600ครับ เขา600แล้วมายก5หาพระแสงอะไรล่ะ 1,000ครับตอนนั้น 1,000 ครับ มีไหมครับเท่าไหร่ครับ 1,500 1,500 1,500แล้วนะครับ ผมขอบอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นผ้าเดียวกันกับทีมแมนยูและก็ทีมลิเวอร์พูลเป็นเสื้อเขาเรียกอะไรอะเม็ดข้าวโพด นะครับ 2,000 เอาเลยพวกหน้าใหญ่เอากันเลย เอาให้ชนะกัน เอากูอยากเห็นใครจะชนะใครชนะเอา 2,000แล้วครับฝั่งนู้นว่าไง ว่าไงมีอะไรอ๋อรูปหัวเฉยนี่หว่า คุณนึกว่าจะทำอะไรเกาหัวไหนครับ โต๊ะไหนครับ 3,000 โต๊ะนั้น 3,000 แล้วเอาแล้วกูว่าไม่ใช่เรื่องเงินเดี๋ยวมีตีกันมึงคอยดู 4,000 กูว่าตัวเดียวกูว่าอยู่แล้วแหละคืนนี้ กูว่าตัวเดียวอยู่แล้วแหละ 4,000 นะพี่นะ 4,000 5,000 6,000 เลยเหรอเอาละวะ เอาแล้วโอ้โหเป็นผ้าเม็ดข้าวโพดนะครับ เป็นข้างหลังเป็นปลาของผมนะครับ แต่ยังไม่วางยังไม่วางวางพร้อมกับวันฉายวันที่28พฤศจิกายนนี้อันนี้ 6,000 แล้วนะ 6,000 แล้วนะ อันนี้ประกาศนะครับ เดี๋ยวนะครับ รถยนต์ทะเบียน จส 4428 Lamborghini โอ้ยรถกู หยอกหยอกกูนั่งแท็กซี่มา อ่านว่าอะไรกูสายตายาว ฮะ อ๋อพี่แจ๊ดเรานะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรา ชีวิตนี้เพื่อคนปทุมนะครับท่านดำรงวิทย์ทูปกระจ่างนี่คือพี่ชายของผมเลยนะครับท่านก็เป็นหัวแม่เรือใหญ่นะครับท่านพลตำรวจโทธำรงวิทย์ทูปกระจ่างหรือพี่แจ๊ดของพวกเราอันนี้จบแล้ว 6,000 นะฝั่งไหน 6,000 เมื่อกี้เนี่ย ฝั่งไหน 6,000 อันนี้อะไรเนี่ย 7,000 เอาละ บ้า มีใครยอมใครไหม ไม่ยอมด้วย เอาละ 7,000 แล้วนะครับ1 2 3เอาไปเลยโอ้ยเดี๋ยวนะ8เอา8 หมื่นนะ10,000เอา10,000เอาละวะ 10,000 แล้วโอ้ยเสื้อกูนี่แม่ เอาไม่ได้พูดเล่นนะครับไม่ได้พูดตลกพูดจริงๆนะเป็นเสื้อแมนยูผ้าเดียวกันกับแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยไปเปิดดูก็ได้ครับไปดูเลยว่าเหมือนกันไหม ที่อื่นเสื้อเอามาให้นี่ใส่แป๊บเดียวหดขึ้นมาเหลือเห็นสะดือแล้วนี่ใส่นี่ครึ่งตัวครับ อ้าว10,000แล้วนะ10,000แล้วมีใครอีกไหมครับ แม่มันน่าจะจบที่ตรงนี้แล้วมั้งเนี่ย อ้าวงั้น น้องเอาเสื้อไปให้พี่เขาเลย แล้วเขาใส่ไปมา10,000ด้วย เอ้ย มึงนับให้กูด้วยนะ นับตังค์ด้วยนะไปให้พี่เขาเลยอะไรนะครับ ขึ้นไปเอาเลยเอามานี่เดี๋ยวให้เขาขึ้นมาเขาอยากขึ้นมาเอานี่ เอาละขึ้นมาเลยครับเชิญเลยครับ อ้าวไม่ เชิญเลยครับเชิญเลยครับมาเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ขึ้นบันไดทางนี้เลยนะครับ ขึ้นบันไดทางนี้เลยนะครับ ขึ้นบันไดนี้เลย อยู่เฉยเดี๋ยวเขาหลงคนกูเอง ขึ้นบันไดตรงนี้เลยครับขึ้นบันไดตรงนี้เลยครับขึ้นบันไดนี้เลยครับ ขึ้นบันไดนี้เลยครับขึ้นบันไดนี้เลยครับขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยครับแต่มันไม่มีทางเข้าตรงนี้นะ ขึ้นไปเลยแต่ไม่มีทางเข้าตรงนี้มันขึ้นไปเลย เชิญเลยครับเชิญครับ มา นี่เดี๋ยวรับมอบเลย เดี๋ยวถามชื่อถามแท้ด้วยนะครับแม่คนนี้ใจบุญมากๆนะครับ10,000 บาทแล้วนะครับ เป็นสุภาพสตรีสาวสวยด้วยขอให้เงิน10,000 บาทเนี่ยขอให้เธองามงาม งามยิ่งกว่ายาย่า งามยิ่งกว่าใครในโลกนี้อีกนะครับ คุณผู้หญิง โอ้ มากับแฟนด้วยนะครับใช่ไหมครับ โอ้ไม่ใช่คุณยิ่งยงอ๋อ
แฟนที่ไหนแฟนที่ไหนเล่า
โอ้ครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับคุณยิ่งยงด้วยนะครับเอารับมอบ ไซส์ S ได้มีไซส์ S ไหมไซส์ S ดูที่ดูไซส์ S สิ เปิดดูสิ ดูดิมีไซส์ S ไหมอันนี้
XL
XL มีอยู่4ตัวเอง อันนี้อะไรเนี่ย
S
S นี่ตัวนี้ S ตัวนี้ S เชิญเลยครับคุณพี่ครับเอาถ่ายรูปร่วมกันครับเชิญครับมาถือไว้ เชิญคุณพี่ด้วยครับคุณพี่ครับมาข้างหน้านี่ครับเชิญถ่ายรูปร่วมกันเลยครับ
เชิญครับ
ถ้าจะรังเกียจนะครับผมขอรับตังค์ก่อนนะครับผม เอาเงียบด้วย ครับครับโอเคครับได้ครับ
อัน
ไม่ผม
ว่าอีสานได้ครับ
คนอีสานบอกครับคนใสครับ
ชัยภูมิค่ะ
โอ้บอกครับ10,000 บาทเอาถ่ายรูปกันนะครับขออนุญาตนับเลยนะครับ โอเคครับครบครับ นี่นะครับคุณยิ่งยงครับ
สาธุครับ
ก็สาธุด้วยนะครับครับผมครับ
น้องสาวน้องน้ำฝนไปเรียนหนังสือด้วยกัน
ครับโอ้อยู่ครับอยู่ครับโอ้ยยังมี
สายนู่นครับ เคยเรียนด้วยกันครับที่กรุงเทพธนบุรีแล้วก็จบด้วยกันนะครับแล้วก็น้องมา
อ๋อเลย เรียนกรุงเทพธนบุรีปริญญาโท
ครับ ครับผม
ปริญญาตรีปริญญาโท
โทรครับ
โทครับโอ้ครับแล้วทำงานที่ไหนครับเนี่ย
ครับผม
บริษัทชูคอมแพคค่ะ รับเหมาถมดินค่ะ
โอ้รับเหมาเครื่องบิน
ถมดิน
ถมดินค่ะ
กูก็ฟังผิดนึกว่ารับเหมาเครื่องบินโอ้โห รวยชิบหายรับเหมาเครื่องบินเนี่ย
ขอบคุณเฮียยุทธด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเฮียยุทธด้วยเหรอครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ใช่ครับ
เฮียยุทธครับขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณมากครับเฮียยุทธขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณหม่ำครับ
ครับผม
ตอนนี้ผมไล่ศิลปินออกกลับไปหมดแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ให้คุณร้องจนถึงตีหนึ่งครับ เพราะคุณขึ้นมาแป๊บเดียวได้หมื่นแล้วถ้าผมตีหนึ่งถึง 300,000
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีนี้เป็นไซส์ XL นะครับ
เชิญครับเชิญครับ
เป็นไซส์ XL นะครับเอา XL ออกมา ทีนี้เป็น XL นะครับเมื่อกี้เป็นไซส์ S ไซส์เล็กนะครับ XL เนี่ยคือไซส์ผมเลยนะครับทุกอย่างผม XL หมดครับ ไม่เชื่อไปดูกันกับผมได้ที่หลังเวทีเนี่ย XL นะครับ ใครไซส์ XL ครับ อยากให้เริ่มต้นเท่าไหร่บอกเลยครับ ทำบุญล้วนๆครับถือกระป๋องไว้อย่าให้กระป๋องหายนะ เริ่มจากที่เท่าไหร่299เท่าเดิม200เริ่มจาก200ครับอ้าวนี่มีใครอีกไหมครับอันนี้ XL นะครับ XL มีไหมครับ ว่ามีใครกล้าเราเสียไปเท่าไหร่เนี่ย 1,500 500 1,000อ้าวไปที่ 1,000 แล้วครับ 1,000 แล้ว นะครับ 1,000 แล้วนะครับ XL 3,000 แล้วนะครับอ้าวโต๊ะนี้ 3,000 แล้ว 3,000 นะครับ โอ้วันนี้ท่าทางจะได้เยอะเว้ย อ้าว 3,000 แล้วครับ มีใครอีกไหมครับ ได้ครับ 3,000 นะ เรานับแล้วครับ1 2เรารออีกครึ่งชั่วโมงครับไม่เป็นไร 4,000 ฝั่งไหน ไหน 4,000 โต๊ะไหน โอ้ 4,000 ครับโอเคเลยครับ อะไรครับ 5,000 ครับ 6,000 ครับ เอาแล้ว 6,000 แล้ว1 2รออีกสักพักครับแป๊บเดียว ไปเดี๋ยว มีไหมครับ 6,000 แล้วนะครับ มีไหมครับ1 2ยิ่งยงโอ้ไม่ใช่ถ่ายรูปนี่หว่า มีไหมครับไม่มีนะ อ่ะจบเลย 6,000 ครับเชิญมารับมาเอาเลยครับ เฮียครับขึ้นมาเอาเลยครับนี่ ก็เป็นคนใจบุญใจกุศลนะครับ เงิน 6,000 แล้วก็เงิน 10,000 บาท ที่มาช่วยร่วมบุญร่วมกุศลกันวันนี้ ก็ขอให้ท่าน มีความสุขสุขภาพแข็งแรง ใครที่ได้ร่วมบริจาควันนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย ใครที่ไม่ได้บริจาคหรือไม่ได้ทำบุญก็เดินทางกลับบ้านก็ระวังเนื้อระวังตัวกันด้วย นะครับ เป็นห่วงไม่ใช่อะไรหรอก มาเลยครับคุณพี่ครับขึ้นบันไดเลยครับพี่ ขึ้นบันไดเลยครับ ไม่ขึ้นนะ โอเค มาเลยพี่ครับ 6,000 บาท ก็เดี๋ยวยังมีศิลปินอีกหลายคนนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้ว คุณอะไรนะ ลุงสุริยารอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้คุณลุงสุริยาก็ไปซื้อซีมามาทาสังคังอยู่เดี๋ยวขึ้นมา ก็ไปเล่นบอลมาทีนี้เหงื่อมันไหลข้างไข่ก็เลยเป็นเชื้อราในร่มผ้านะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ เชิญถ่ายรูปเลยครับคุณพี่ครับครับตังอยู่ไหนครับพี่ครับ ครับขอโทษด้วยนะครับคุณพี่ครับ โอ้เยอะเลย ได้ไฮโลมาเลยครับ ครับ อะไรฮะเอาล็อกลูกห้าด้วย โอเคครับเชิญครับคุณพี่ครับ นี่มาอีกแล้ว6,000
อันนี้เป็นพี่ชาย
โอ้ทำ
รังสิตของซ่อง
ของสองทำธุรกิจเลยครับเนี่ย
ข้าวต้มบาทเดียวครับ
ต้องบาทเดียวที่หลังร้านปั๊มม้าขายป่ะใช่ป่ะใช่ร้านนี้ป่ะ โอ้ใช่ด้วย เชิญนะครับพี่ถ่ายรูปเลยครับหยอดเลยพี่หยอดเลยหยอดเลย6,000 6,000โอเคครับถ่ายเลยครับนี่ ครับอันนี้ XL ครับสวยมากเป็นไงพี่ผ้าเป็นไงพี่จับผ้าดูเป็นไงครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่พูดแล้วกูก็ไม่กล้ามั่นใจจะพูดเรื่องเสื้อกูอีกแล้ว ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเอาละ ก็ แต่เหลืออีก2ตัวไม่เป็นไรครับใครอยากได้เอาฟรีข้างหลังเลย ให้ฟรีเลยข้างหลังเลย ฮะ พี่เปียก
พี่เปียกนารายณ์ทองเจ้าของเพลงอยากมีเมียน้อย
พี่เปียก อยากมีเมียน้อยพี่เปียกนารายทองอยู่ไหนครับอยากมีเมียน้อยเอามาเลยเอามาแล้วมาแล้วบริจาคด้วยกันเลยมา แต่ว่านี่พี่เปียกอยากมีเมียน้อยแต่ของผมเนี่ยลาบแล้วเมียน้อยนะครับ ลาบแล้วเมียน้อยไม่ร้อยเร็วแล เมื่อน้องไม่แค่แบ่งใจไปให้คนอื่น พ่อเงินพี่หน่อยน้องก้อยละแหกด้านทางเดินวันนี้ไปมีคนอื่นห้างเฮินเงียบให้ไม่มา เงินเขาเคยอะไรแค่ไปเกลียงชาติ ออกลูกฉลาดตอนเราเราไปงานจากพระ ทีวีเครื่องไงได้กันไม่ซื้อมาตู้เย็นและพัดลมเสื้อผ้ามีดพลาที่ห้าเจอ เมียน้อยข้าไม่ร้อยแล้วพี่ เดี๋ยวนะครับโอ้ย โอ้ยจะมาตายบนเวทีกูอีกแล้วมั้งเนี่ย
โอ้
เชิญครับ
ใจหายหมดเลย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ครับไอ้เศรษฐีพันล้านเขาแต่งตัวกันอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมอันนี้เป็นเสื้อของกองทัพครับ
อ๋อ
เป็นชอบ
ผมดูข้างล่างมันไม่มีอะไรเลยในตัวเนี่ย
ครับ
อ๋อเศรษฐีก็แต่งตัวกันอย่างเงี้ยนะ
อันนี้หลุยป่าตองครับ
<laughs>
ซื้อมาจากภูเก็ตครับ
อยากมีเมีย
ไม่มีผมไม่เป็นยาซื้อครับอันนี้ของเมียผมนะหลุยวิตตองครับของผมหลุยป่าตอง
อยากมีเมียน้อยไหมครับ
ผมเคยมีมาแล้วครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวพี่ก็รู้
เดี๋ยวบอกหน่อยหม่ำคืออย่างนี้ผมมีลูกพี่อยู่คนหนึ่ง
ครับ
จะเป็นเพื่อนก็ไม่เป็นจะเป็นพี่ไม่เป็นก็ชื่อดากี้ขี้เมา
โอ้อาจารย์ดากี้อาจารย์ไพฑูรย์ขันทอง
เขาแต่งเพลงให้พรศักดิ์ส่องแสง
มีเมียเด็ก
ใช่
ต้องมันตรวจเช็คร่างกาย
ถูกต้อง
ไม่ต้องนึกอายพี่นี่เป็นชายต้องกล้า
เหมือนมาก
ครับ
อยู่ๆหายเงียบไปประมาณ10 ปี
ครับผม
เจอผมครับ
เอาเพลงมาให้
อยากมีเมียน้อย
มันร้องไงพี่
อยากจะมีเมียน้อย
มีกินใช่ไหม
เพราะชาชาชา
ชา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 
ชาชา อยากจะมีเมียน้อยเพราะอยู่ง่อยๆมานาน อยากจะมีไว้แก้ลำคาญ เอาไว้ใช้งานคงดี ทุกวันหงอยเหงา
งอย
เหมือนหอยจับหลัก
ว้าย ก็ไปหาฟังเอาในซิงเกิลแล้วกัน
YouTube อะ
ใน YouTube เลย
อ่ะเดี๋ยวบริจาคหน่อยทำบุญ
ได้เลยพี่เอาเสื้อไหมครับถ้า เสื้อไหมเอาเสื้อไหมไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องหรอกเอาไปคนอื่นเถอะเขามีตังค์อยู่แล้ว พี่บริจาคอย่างเดียวเลย